ปตท.สผ.จัด Ocean Hackathon InnoChallenge แข่งขันผลงานนวัตกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.จัดงาน Ocean Hackathon InnoChallenge คัดเลือก 3 ผลงานที่ได้รางวัลจากการประกวดนวัตกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ในโครงการ PTTEP Teenergy จากผลงานนวัตกรรมที่ส่งเข้าประกวดทั้งสิ้น 149 ผลงานทั่วประเทศ มาแข่งขันอีกครั้งเพื่อชิงรางวัลทุนวิจัยสำหรับนำไปศึกษาต่อยอด และพัฒนาผลงานให้สามารถนำไปใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลได้จริง มูลค่าสูงสุดถึง 500,000 บาท โดยปีนี้ค่ะได้จัดโครงการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 9 ผ่านกิจกรรมการประกวดนวัตกรรม อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลครั้งที่ 3 ภายใต้แนวคิด ทะเลเพื่อชีวิตหรือ Ocean for Life และเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทรัพยากรทางทะเล ปตท.สผ.จึงได้จัดโครงการสนับสนุนทุนวิจัย และพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมที่มีชื่อโครงการว่า Ocean Hackathon InnoChallenge ขึ้น เพื่อให้ผลงานนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลจากการประกวดที่ผ่านมา ได้รับการพัฒนาและนำไปใช้จริงในโครงการกิจกรรมเพื่อสังคมของปตท.สผ.พร้อมทั้งเป็นการพัฒนาทักษะของเยาวชนไทย เพื่อเป็นอีกหนึ่งพลังในการอนุรักษ์ท้องทะเลไทยต่อไป
คือโครงการนี้นะคะเป็นโครงการต่อยอดจากโครงการที่ชื่อว่า PTTEP Teenergy นะคะซึ่งเราจัดมาปีนี้นะคะปี 2565 เนี่ยจะเป็นต่อ 2566 เนี่ยจะเป็นปีที่ 9 แล้วเรากำลังเปิดรับสมัครอยู่ ในส่วนของการพัฒนานวัตกรรมต่อยอดเนี่ยเราได้เก็บเกี่ยวนะคะของการที่เราเริ่มมีการ จัดการ ประกวดนวัตกรรมนะคะมา 2 ปีก็คือปีก่อนหน้านี้แล้วก็ปีที่แล้วนะคะโดยน้องๆทั้ง 3 ทีมเนี่ย คัดเลือกมาจากทั้งหมด 149 ทีมนะคะทั่วประเทศที่ส่งเข้ามาแล้วเราก็มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการที่ช่วยกันร่วมคัดเลือกเราก็มุ่งหวังว่าการพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้เนี่ยจะช่วยส่งเสริมนะคะเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลโดยที่น้องๆได้เข้ามามีส่วนร่วมรวมทั้งมีการปลูกจิตสำนึกของน้องๆให้ช่วยกันเป็นนักอนุรักษ์ตัวยงนะคะซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของโครงการ PTTEP Teenergy ของเราค่ะอย่างที่นำเรียนนะคะเราได้มีMOU หรือข้อตกลงความร่วมมือกับทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ10 ปีตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2573 ทำโครงการทั้งหมด 5 โครงการหลักนะคะ มีเรื่องของปลูกป่าชายเลนนะคะ เรื่องของการจัดการขยะทะเล เรื่องการทำศูนย์เพาะฟักน้ำสัตว์ทะเลนะคะ สัตว์ทางน้ำเศรษฐกิจและสัตว์ทะเลหายากนะคะ เรื่องของการดูแลเรื่อง ทรัพยากรทางทะเลที่นำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อาหารทะเลนะคะแล้วก็เรื่องของตัวซังนะคะ บ้านปลา โครงการที่ได้รับ Scrubber เนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่สำรวจเรื่องของการลอกคราบของปูนิ่ม ซึ่งทางคณะกรรมการเนี่ยมองว่าเราจะสามารถนำไปต่อยอดในเรื่องของดูเรื่องของโครงการศูนย์เพาะฟักสัตว์น้ำเศรษฐกิจของเรา ซึ่งก็เลี้ยงปูมานะคะ อาจจะนำไปพัฒนาต่อยอดตรงนี้ได้ รวมทั้งส่งเสริมผลิตภัณฑ์เรื่องปูนิ่มเนี่ยให้เป็น ผลิตภัณฑ์อาหารต่อไปได้ค่ะ ทางคณะกรรมการก็เลยคัดเลือกโครงการนี้ค่ะแน่นอนค่ะ จากที่เมื่อกี้เห็นคณะกรรมการนะคะ partner ของเราก็คือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ก็เมื่อกี้อีกท่านหนึ่งก็คือมาจากบริษัท AI Robotics นะคะ New and Venture ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของปตท.สผ.เราก็อยากจะให้ทั้ง กรมทช.เองก็มองเห็นว่า โครงการนี้เนี่ย Scrubber เนี่ยสามารถที่จะนำไปต่อยอดกับชุมชนชายฝั่ง นอกจากจะเป็น พวกกลุ่มฟาร์มที่ดูแลเรื่องปูดำแล้วนะคะ อาจจะไปช่วยส่งเสริมชุมชนชายฝั่งให้มีอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นได้ อีกส่วนหนึ่งเราก็อยากจะให้ทางบริษัท AI Robotics เนี่ยเข้ามาช่วยน้องในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ใน next step นะคะ หลังจากที่น้องได้ทำ prototype ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราเปิดรับสมัคร PTTEP Teenergy ปีที่ 9 นะคะ ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมเก่าหรือทีมใหม่นะคะ ทั้งในระดับปวช ปวส นะคะ แล้วก็ปริญญาตรีนะคะ เข้ามาร่วมกันนะคะนำเสนอผลงานของตัวเองนะคะ อย่ากลัวนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้น นอกจากได้รับรางวัล 900,000 บาทนะคะ ผู้ชนะจะได้รางวัลทั้งหมดประมาณ 900,000 บาทนะคะ รวมทั้งมีการนำเข้ามาอยู่ในโครงการต่อยอดนี้อีก 500,000 บาทด้วยค่ะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะคะ เยาวชน ในประเทศไทยทั้งหมดนะคะ จับกลุ่มกันเข้ามาไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะ อย่างน้องที่ได้รับนี่ก็ 3 มหาวิทยาลัยรวมกันมานะคะ ก็อยากให้ร่วมเข้ามาส่งเสริม การอนุรักษ์ทะเลร่วมกันนะคะ มีจิตใจที่จะช่วยกันดูแลทรัพยากรในประเทศไทยต่อไปค่ะ